สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมกานะครับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิป เย็นๆและช่วงท้ายก่อน กลับกรุงเทพ นะครับก็ วันนี้ก็ทด ต้นนี้เรียบร้อยนะครับรากยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย อาทิตย์หน้ายังไม่ได้กลับ ไม่ได้กลับ ไม่ได้กลับชัยนาทนะอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็ไม่มีงานต้นไม้อาทิตย์หน้า ไปไหนกัน ใช่ใช่ไปอบรมหรือเปล่าอบรม นะครับที่ตลาดฟิตวิลเลจ ก็ทดนะครับ อีก สิบสี่วันนะครับ ก็จะได้มาเจอกับ พี่น้อง <laughs> ของผมที่พี่น้องบอนไซ นะครับอีกครั้งหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวไปดูต้นฝรั่งอันนี้เป็นคลิปท้ายนะครับเอามาอัปเดตให้ดู ต้นฝรั่งอยู่ไหนเนี่ย นู่น นี่ทำตัดกิ่งสามทิ้ง ครับ ตัดกิ่งสามทิ้งตำแหน่งไม่สวย นะเดี๋ยวจะขึ้นแถวๆนี้ ให้มันเหมาะ มันจะได้เหมาะกว่า นะขึ้นขึ้นตรงนี้ดีกว่า ก็เลยตัดตรงนี้ทิ้งไป ส่วนมะขาม นะครับหลังจากที่ ใบเป็นแบบนี้จะตายไม่ตายแหล่ นะครับก็เอาคาร์เบนดาซิมราดไปสองครั้งสองสัปดาห์ ก็ ใบอย่างที่เห็น ยิบเล็ก แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ยิบเล็กนี่จะตายหรือเปล่า ก็เดี๋ยวอีกสิบสี่วันก็คงจะได้มาดูต้นมะขามต้นนี้ นะเดี๋ยว ผมจะตัดกิ่งนี้ออก นะผมว่าตำแหน่งมันไม่สวย แล้วก็คือตำแหน่งดีแต่ว่าผมดัดไว้ไม่สวย ถ้าทำทรงนี้มัน ออกแนวๆไม่กวาดมันไม่สวย เดี๋ยวผมตัดนี้ทิ้ง นะครับตำแหน่งนี้ นะครับแล้วผมจะมาขึ้นหนึ่งตรงนี้แทน นะครับหนึ่งข้างบนนี่ นะอันนี้ปล่อยไว้ก่อน ยังไม่อยากทำอะไรกลัวจะตายสิ แล้วก็ ตรงนี้ก็ทำเป็นเลี้ยงเลี้ยงต้นต่อแล้วก็ค่อยมาทำเป็นกิ่งสอง นะฝรั่งตัวนี้นี่ถือว่า เป็น เป็นครูเลยเอ้ยมะขาม นะครับถือว่าเป็นครูเลย นะเอามาหั่นเล่นตัดเล่น ดูต้นนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลย นะมาดูหมาก นะครับจากที่ไม่ได้งามนะพอย้ายบ้านเข้ามานี่งามอลังช่างเลย นะครับหมาก นะครับส่ง ตกกระถาง นะครับ สวยๆออกแนวหวานๆนะครับอันนี้ป่ารักเดียวออกแนวดิบๆ นะครับลิดใบออก นะอันนู้นก็ป่ารักเดียวเหมือนกันอยู่ในกระถาง ลิดใบไม่เสร็จเลย เมตรสี่สิบ กระถางใบนี้ <coughs> หนักเอาเรื่อง นะครับก็นี่เป็นคลิปสุดท้ายก่อนกลับกรุงเทพ นะครับอัปเดตเรื่องต้นไม้ให้ให้ดูนะครับว่า ต้นนี้ต้นนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะครับสำหรับเพื่อนที่คอยติดตามอยู่ ส่วนต้นโพก็ทางนู้นนะครับ ทด ทดไปเยอะ นะครับตำแหน่งมันไม่ดีก็ไม่อยากเหวี่ยงกิ่งขึ้นมาไม่สวย นะครับ ทดไปเลย มันไม่ได้ตำแหน่งก็ทดไปดีกว่า ดีกว่าปล่อยมันไว้ <coughs> ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันสัปดาห์หน้า น่าจะได้ไป เผยแพร่คลิปวิดีโอที่ได้ไปอบรมที่ บ้านโป่ง นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วก็ แล้วก็ ก็มีเรื่อง <coughs> สำหรับวันทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีเราก็ มาคุยกัน คุยในรายการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ในรายการคุยกับเพื่อน เรื่องบอนไซ นะมีอะไรสนเสเฮฮาสนุกสนาน นะครับก็ไปคุยกันได้ตรงนั้น นะครับสนุกสนุกผ่อนคลายหลังจากที่ ทำต้นไม้แล้วมันไม่ค่อยจะได้ดังใจก็เอามาคุยกันผ่อนคลายฮาฮาสนุกสนุก นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ